สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ มาเด้อมาทานข้าวด้วยกัน วันนี้กินข้าวกับ
เห็นบ่ อะไรเนี่ย อู้ ขอเอ็มก่อนนะ ก้อยไข่มดส้ม อืม
ครับเนาะ เอฟ ซี เอ้ย
เจ๊เอาเลย อ้วน
นี่ เห็นแล้วครับ เอฟ ซี มาเด้อกินข้าว แกงผักหวาน เอฟ ซี อืม นี่ลาบไก่ ใส่กระมังใหญ่เลย
ลาบไก่ โอ้
ลาบไก่
ไก่ซื้อซื้อเงินจินตลาบ่
ไก่ บ่าวปุ้ยเอามาให้
ไก่น้องตาย
ไก่ชายไก่บ้านนี่แหละ อันนี้ก้อย ก้อยเนื้อครับคือ แกงผักหวานครับ ชามนี้แกงผักหวาน
นี่เมนูโปรด ไข่มดส้ม
แกงผักหวานครับ เอฟ ซี หวานหอมอร่อย
ใส่แกงให้ข้าวหมกส้ม
มาเลย
เข้ากันเลย
ชม มาได้จีเด้อกินข้าวแกงผักหวาน
ได้มาน้ำมันอีนาง อ่านขึ้นมากินเอาเว้นอันนะ
อืมก้อยเนื้อครับ เอฟ ซี
เอาเว้น
มันขอก่อน
หืม เป็นอะไร
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นนี่เอาเทใส่ถุงอันนั้นแล้วก็มัดใส่ถุงก็เป็นไข่ตุ๋นนะ ถุงถุงใส่ฮะแล้วอืม ไม่สิท่ากินน้ำเนี่ย
นี่ก้อยไก่ครับ เอฟ ซี ไก่บ้านนะไม่ใช่ว่าไก่ป่านะครับ เอฟ ซี ไก่บ้าน
อืมขอบแต่หุ่นแล้วก็เอาอย่างมัดแล้วก็ขึ้นนู้นก็เป็นไข่ตุ๋นนะ
นะ
ไม่กินท่าอีนาง ผักหวานก็มีแตะโลกเนาะ อร่อย มาก เราอย่างมามัดมันนะจ้ะอืม มันขึ้นลงหม้อมันก็
ผมจะถือเอาครับ เอฟ ซี ไม่ไหว
แม่เอาพี่หน่อยหนึ่งจ้ะ เอาบ่
มันเงียงเล่งเส้งอยู่ครับ
เอาบ่
ที่ทางคือเท้า
เอาบ่
อืม หาอย่างมามัด
ได้อยู่แล้ว
ครับ เอฟ ซี
ยังได้ หาใครอ่ะไม่น้อย
ผมถือกล้องนะครับ เอฟ ซี แกงผักหวาน
กินลาบไก่ก่อน
นี่คือไข่มดส้มนะครับ เอฟ ซี อืม อันนี้ อันนี้ ก้อยไก่ อันนี้คือก้อยเนื้อนะครับ เอฟ ซี มาเด้อ เอฟ ซี เด้อ มาทานข้าวด้วยกันเด้อ
คอยจะบอกว่าได้คอยยันมาทันตรงนี้ กินอย่างเดียว
นี่ผักหวานครับแกงผักหวานไปหาวันนี้แล้วครับ
เดี๋ยวไม่ทัน
เอฟ ซี ขึ้นไปหากับช่างพง
เดี๋ยวไม่ทันพ่อน้องก้อย กินอย่างเดียว กินข้าว ดูน้ำเครื่องผม <coughs> จานอีนางเนี่ยมีสั่งไม่ใช่น้อยไปให้ข้าว โอ้เสร็จกับข้าวหน่อยเจ้า
อืม ผักหวานครับ
น้องก้อยจะกินอะไร
เบ๊ะ มันก็อยู่หันล่ะดิ อยู่หันระเบือติบเขากะ
เจ็บนะ ข่อยจะกินอันนี้คำหนึ่ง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 ได้กินคู่คำ
เข้าอยู่
เบะว่าชวนไปนอนนำ ไปล่ะเอาหาวไปติดอีเบะ
อันนี้ก้อยไก่ครับ เอฟ ซี
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
ก้อยเสร็จแล้วก็ เอาไป
ขั้นตอนแรกทำยังไง ข่อยบ่เห็น
ย่าง
ย่างห้ามชุกบอก
ย่างมันสุก
น้องก้อยกินไหมทำมันส้ม กินน้ำ ล้างมือมึงเหรอ ชดน้ำแกง
แม่ น้ำ
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ